วิธีลบวิดีโอที่ผิดกฎชุมชนนะคะ เฮาเฮ็ดแบบใดไปเบิ่งกันจ้า
กดที่ขีดสามขีดนะคะ เข้าไปตรงกล่องความช่วยเหลือและการสนับสนุนนะคะ แล้วก็เข้าไปตรงการแจ้งเตือนนะคะ เราจะเห็นวิดีโอที่ผิดกฎ เรากดเข้าไปจ้า กดคำว่าดำเนินดูรายละเอียดนะคะ แล้วก็ดำเนินการต่อจ้า อันนี้ก็ดำเนินการต่อนะคะ มาหน้านี้ กดดำเนินการต่อค่ะ เลื่อนลงไปสุดแล้วก็กดดำเนินการต่อเลยจ้ะ อ่า เห็นไหมคะคำว่าลบวิดีโอนะคะ ถ้ามันผิดกฎชุมชนเราลบไปเลยนะคะบ่ต้องเสียดาย กดคำว่าลบวิดีโอค่ะ รอจนปุ่มเขียวขึ้นนะคะ